สวัสดีค่ะ
วันนี้น้องเอ๋ยจะมา
รีวิวแผ่นฉี่ของน้องลีโอที่ซักได้
รีวิวอะไรคะ แผ่นรองฉี่ใช่ไหมที่ซักได้
ที่ซักได้
ซักน้ำได้เอามาใช้ใหม่ได้ ของเดิมเราใช้เป็นแบบไหนคะ
อืม กระดาษ
กระดาษที่ลงก็เปลืองเนาะ
ใช่
น้องก็ไม่ค่อยฉี่เนาะ แล้วเราก็ต้องคอยเอากระดาษมาซับซับฉี่น้อง คือใครมีวิธีที่แบบสามารถให้น้องฉี่ตรงกระดาษได้อะบอกเราหน่อยนะ อืม นี่น้องไม่ฉี่ไม่ตรง เราก็เลยเปลี่ยนละ มันเปลืองกระดาษมากเลยด้วย ไม่รักโลกเลย เราก็เลยซื้อมาใหม่ เป็นผ้าที่ซักได้ โอ้ไหนดูซิไซส์ S นะคะ
มีสอง มีสาม
คนจ่ายตังค์ไปไหนไม่รู้จะถามเหมือนกันว่าเท่าไหร่ เราลองทดลองสั่งมาสามชิ้นค่ะ ซักตากได้ น้องเอ้ยแกะมาดูสิลูก
คนทดลองไปอยู่ข้างบนแล้ว
น่ารัก <laughs> เอามา ลีโอ อยู่นู่น ลีโอ อยู่นู่น เอาลองอันไหนก่อน ลองอันนี้เหรอ อ่ะเปิดลอง อ่ะเดี๋ยวไปวางไว้ข้างๆกรงนาง
อืม
ลีโอ ไหนดูซิแผ่นเป็นยังไง แผ่นไซส์ S เนอะ ขนาดเท่าไหร่เนี่ยไซส์ S
ไม่
กว้างเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่นะป๊า เอ๊ะ มีเขียนไว้ไหม ไหนดูดิ เออ ใช่ ไหน
มีแผ่น
บอกเลยแม่ไม่ได้ใส่แว่นตาจ้ะ
มีแบบ กันลื่นด้วย
อ่ะ
กันลื่น
ขนาดเท่าไหร่นะ
กันลื่น
ตึงตึงตึง อ่ะ ก็คือแผ่นที่เราสั่งมาไหนดูซิขนาดเท่าไหร่นะคะ อืม เขาบอกไว้ไหมเนี่ย ในเนี้ย
ไม่บอก
อันนี้คือชื่อสินค้าผ้ารองฉี่สุนัข แผ่นรองฉี่หมา ชื่อซื้อสินค้า ชื่อ ชื่อสินค้ามีโทรด้วยเนาะ เพชรสักอย่างหนึ่ง ผ้ารองฉี่สุนัข แผ่นรองฉี่หมา วิธีใช้สำหรับสัตว์เลี้ยง อันนี้ราคาแผ่นละร้อยห้าสิบเก้าบาท โอเค
มี
ขนาดเท่าไหร่เนี่ย
กันลื่นด้วย กันลื่น
เราเลือกไซส์ S มาเนอะ ขนาดเท่าไหร่เอ่ย มีตลับเมตรไหมคะเอ้ยหยิบตลับเมตรให้แม่หน่อยได้ไหมคะ
มันมีกันลื่นด้วยอ่ะ
อ๋อ ใช่ ความดีของมันคือด้านหลังค่ะ เป็นเม็ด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 
กันลื่น
อย่างนี้กันลื่น ตลับเมตรอยู่ใต้โต๊ะค่ะลูก มาดูกัน เขาไม่ได้บอกขนาดมานะว่าไซส์ S อะ ขนาดเท่าไหร่ อันนี้ที่ซองก็ไม่มี อ่ะ น้องเอ๋ยวัดลูก ขนาดเท่าไหร่นะ มา
อืม
เป็นเซนก็ได้ เป็นเซน ความยาวคือ
ยี่สิบเอ็ดครึ่งเหรอ
ห้าสิบ
ใช่
ประมาณห้าสิบสามเซนนะคะ กลับหัวมาอีกด้านนี้ <laughs> อ่ะ ห้าสิบสามเซน อันนี้ความกว้างคือ เท่าไหร่
เก้าเหรอ
เท่าไหร่
อืม สี่สิบอะไรอ่ะ
นี่เกือบสี่สิบก็คือสามสิบเก้า สี่สิบเซนค่ะ โอเคนะคะ สี่สิบ แล้วถ้าเป็นนิ้ว เป็นนิ้วจะง่ายกว่าไหมเนี่ย อ่า สิบห้านิ้วครึ่ง กับ อ่ะ เอ้ย จับให้แม่หน่อย โอเค สิบห้านิ้วครึ่ง
รถรถเล่นไปเลย
กับ ห้า กับยี่สิบเอ็ดนิ้ว โอเค ยี่สิบเอ็ดนิ้วค่ะ โอเค กว้างสิบห้านิ้วครึ่ง คูณยี่สิบเอ็ดนิ้ว โอเค เดี๋ยวเอาไปลองวางให้น้องดูป่ะ อ่ะไป ไปดูข้างๆกรงนางค่ะ อ่ะวางลีโอนี่ มา นี่ปกติเราก็จะวางไว้เท่านี้นะ กันลื่นไหมนะ เอ้ย กันลื่นจริง กันลื่นได้จริง ก็คือ เนี่ย ก็คือเหนียวเหนียวแหละ เออ คือดึงก็ติดติดหน่อย โอเค ลีโอดูนี่ของใหม่ ฮะ ไปดู ฉี่ ไปฉี่แล้ว <laughs> ต้องรอละกันเนอะ ลีโอไหม
เลือก
ไปดู ดูนี่ ไป นะ ทำไมอ่ะ หืม
มามา
เอาตูดไปไถๆในเอ้ย เอาตูดไปไถๆ อันนี้นะ ที่ฉี่ใหม่นะลีโอ ลีโอจะพึ่ง <laughs> ที่ฉี่นี่ที่ฉี่ ไม่รู้คนอื่นเขาทำกันยังไงนะ แล้วก็พยายามมาตูดทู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  ที่ฉี่ฉี่ตรงนี้นะ หนูนะ โอเคนะ bye bye ลีโอมองมา
อ๋อ
bye
น่ารักอ่ะ
bye